เปิดปฏิกิริยาล่าสุด มาคัส แรชฟอร์ดและบาร์เซโลนา หลังมีข่าวนักเตะจ้องชิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ วันที่ สิบสี่ มกราคม หกสิบแปด เปิดปฏิกิริยาล่าสุด มาคัส แรชฟอร์ด ตัวรุกชาวอังกฤษและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา ภายหลังจากที่มีข่าวนักเตะจ้องชิ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ อนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดสั่นคลอนอย่างหนัก จากการที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกมบุกเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง โดยหลังจากนั้นมีชื่อตัวสำรองแค่เกมเดียว แต่ก็ไม่ถูกส่งลงสนาม โดยเวลาผ่านไปทำให้แน่ชัดแล้วว่า โอกาสในการกลับคืนสู่ทีมของรูเบน อโมริม นั้นจบลงไปแล้วล่าสุดสปอร์ตระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ดหันตัวเลือกทีมอื่นๆลง หรือจัดลำดับไว้รองลงมาแล้ว โดยมีเป้าหมายนั่นคือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา และทีมจากแคว้นกาตาลุยาเอง ก็การคว้าตัวมาร่วมทีมเบื้องต้นด้วยสัญญายืมตัว